สวัสดีครับวันนี้ก็ส่องโปรแลนด์เก่าครับ ท่อนะครับเนาะผมนึกว่าอ่ามันมีลวดครับ มันบ่มีครับ ไม่มีลวดเด้ครับ ท่อปอกนะครับเนาะ ที่เขาใส่ปลูกดอกไม้นะครับเนาะตอนนี้จะเป็น อ่ากว้าง กว้างน่าจะห้าสิบนะครับเนาะสูงสามสิบ ตอนผมซื้อมากะ น่าจะห้าสิบบาทนะครับเนาะ แต่ผมก็บ่ได้ถามร้านอุปกรณ์ไอ้ก่อสร้างนะครับว่ามัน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 ปอกหนึ่งมัน ปอกนี่มันมีเหล็กด้านในบ่เนาะครับเนาะ ซึ่งมันได้แตกแล้วครับนี่ ผมก็เลยจะมาลองทุบเบิ่งนะครับเนาะซึ่งตอนผมซื้อมาเนาะเนาะจะละน่าจะราคาประมาณห้าสิบบาทนะครับเนาะ แต่ก็จะ ก็จะน่าจะสมกับราคานะครับห้าสิบบาทนะครับเนาะ เขาทำไว้เพื่อขายนะครับเนาะไม่ได้ทำไว้เลยให้มันทนได้นานนะครับเนาะ เอ่อ ความหนานี่บ่แน่ใจครับน่าจะสองนิ้วนะครับเนาะ ซึ่งไม่มีลวดเลยนะครับเนาะที่มันแตกนะครับนี่ครับ ไม่มีลวดเลยมีแต่หินกับปูน แต่ก็น่าจะมีกาวอ่าเหนียวอยู่ใน เนื้อปูนอยู่แล้วนะครับเนาะ อ่าร้านอุปกรณ์ การก่อสร้างเพิ่นก็เลยบ่ได้ใส่ลวดนะครับเนาะบ่แน่ใจว่าจะมีลวดบ่ครับเดี๋ยวจะทุบให้เบิ่งนะครับเนาะ บ่ได้มาแฉหยังเด้อครับนี่ อ่าแค่ถ่ายให้เบิ่งนะครับเนาะ แต่ผมว่าแต่ปูน แต่ปูนแต่หินแต่ทรายนี่ก็ ก็สมราคาแล้วครับน่าจะน่าจะปอกละห้าสิบครับที่ผมซื้อมาบ่แน่ใจครับน่าจะห้าสิบครับ แต่ความกว้างกว้างของปอกนี่เอ่อ ห้าสิบเซนครับสูงสามสิบ เดี๋ยวผมจะทุบเบิ่งอีกครับว่ามีลวดบ่ครับเนาะ บ่มีลวดเลยครับ นี่ครับ เนี่ย อู้ มันอุ้ยปุ้ย บ่มีลวดเลยนะครับเนาะ ไม่มีแม้แต่ลวด เอ่อร้านอุปกรณ์น่าจะใส่อ่า น่าจะเป็นพวก ปูนหรือกาวกันซึมพวกที่ อาจจะสมน้ำยาแข็งเข้าไปนำล่ะครับเนาะ ร้านอุปกรณ์เพิ่นก็เลยบ่ใส่ ไม่ใส่ลวดนะครับเนาะ ปกติแล้วถ้าเป็นปอกเป็นท่อเนี่ยจะมีลวดนะครับเนาะแต่ตัวนี้ไม่มีเลยเนาะ แต่ราคาที่ผมซื้อมาก็ห้าสิบบาทนะครับเนาะตอนนั้นครับ กว้างห้าสิบสูงสามสิบเซน ไม่มีลวดนะครับเนาะ ไม่มีลวดสักเส้นเลย ลวดบ่มีครับ แต่เบิ่งเนื้อปูนแล้วน่าจะแข็งแข็งเป็นพิเศษอยู่ครับแต่ตัวนี้อาจจะเปราะนะครับเนาะอาจจะเพราะว่าขนใหญ่ดูครับ ผมก็เลยมาถ่ายให้ดูครับบ่ได้แชร์ได้หยังของร้านวัสดุนะครับนี่นะครับ แค่ถ่ายให้ดูเฉยๆว่ามันไม่มีลวดนะครับเนาะ แต่ราคาที่ผมซื้อมาก็คุ้มนะครับเนาะห้าสิบบาทครับ ถามว่าใช้ได้นานไหมก็ ห้าปีแล้วครับห้าหกปีครับ ขนใหญ่ไปมากแล้วก็ปลูกต้นไม้เนาะเนาะตากแดดตากฝนอยู่กลางแดดกลางฝนครับเนาะ ก็ถือว่าคุ้มกับราคานี้ครับเนาะห้าสิบบาท แต่ถามว่ามันไม่มีลวดไหมบ่มีครับ น่าจะใส่พวกน้ำยากันซึมน้ำยาแข็งในในเนื้อปูนนะครับเนาะนี่ครับมีหินพร้อมไหมครับนี่ มันมีแต่เนื้อปูนเด้ครับนี่เนี่ยครับ ปูนกับทรายนี่ก็ เลยเลยราคาแล้วครับนี่ห้าสิบบาทนะครับเนาะ แต่มันไม่ใช่ปอกปูนใหญ่นะครับเนาะ กว้างแค่ห้าสิบเซน ห้าสิบเซนเองแล้วก็สูงแค่สามสิบ ด้านพัสดุก่อสร้างเพิ่นก็อาจจะบ่ใส่นะครับเนาะเพราะว่ามันเป็นปอกเล็กนะครับเนาะ นี่ครับแต่ผมก็บ่ฮู้นะครับเนาะว่าร้านอื่นใส่บ่ครับอันนี้ผมบ่ได้มาแชร์หยังนะครับเนาะแค่ถ่ายให้ดูเฉยๆเนี่ยครับ หรือร้านอุปกรณ์เอ่อก่อสร้างที่เพิ่นขายเพิ่นเพิ่นลืมใส่บ่ครับคือจั่งใดนะครับเนาะ แต่ผมว่าน่าน่าจะบ่ลืมใส่ครับน่าจะไม่ใส่นะครับเนาะเพราะว่ามันเป็นปอกเล็กนะครับเนาะ เป็นปอกเฉยๆ เอ่อผมอาจจะเอามาใส่บ่ถูก ประเภทนะครับเนาะอันนี้ผมเอามาปลูกต้นไม้ครับ ปลูกต้นไม้นะครับเนาะไม่กว้างนะครับเนาะกว้างห้าสิบสูงสามสิบ อ่า ผมอาจจะเอามาใส่งานบ่ถูกประเภทนะครับเนาะน่าจะเป็นพวกเอ่อเป็นถัง ปอกดักน้ำไขมันประมาณนั้นจะดีกว่านะครับเนาะ อันนี้ถ้าไปปลูกใส่ต้นไม้แล้วหากเพราะหากมันเต็มนี่ก็อ่าในปอกแล้วนะครับเนาะมันอาจจะดัน ดันแล้วทำให้มันแตกได้นะครับเนาะอันนี้ผมก็ขนใหญ่มาหลายหลายรอบแล้วนะครับเนาะ ปลูกผักหวานมั่งปลูกพริกใส่มั่งนะครับเนาะ มันก็เลยแตกครับแต่ก็ไม่ใช่แตกทุกอันนะครับแข็งแข็งแรงอยู่ครับ ก็มีอันนี้แหละครับแตก แต่อันอื่นก็ยังแข็งแรงอยู่ครับเนาะก็สี่หาอันก็ถือว่าแข็งแรงครับ แต่ผมมาถ่ายให้ดูว่าไม่ไม่มีลวดครับเนาะ หรือเพิ่นลืมใส่บ่ครับคือจังใดครับผู้มีความรู้ด้านนี้ก็ คอมเมนต์มาบอกผมได้เด้อครับเด้อว่าเขาใส่ลวดกันบ่ครับอ่ากว้างห้าสิบ สูงสามสิบห้าไอ้สูงสามสิบเซนครับเนาะ ท่อปอกนะครับเนาะท่อปอกปอก ปอกแบบนี้นะครับเนี่ย แต่มันเป็นปอกเล็กนะครับเนาะตอนนี้มันตอนนี้มันร้อยร้อยยี่สิบนะครับเนาะ ร้อยยี่สิบสูงห้าสิบหรือหกสิบครับตัวนี้ครับ แต่ตัวที่ผมซื้อมาเนี่ยครับใช้ได้ห้าปีแล้วนะครับเนาะ สูงแค่สามสิบกว้างห้าสิบ ไม่มีลวดครับ ทุบให้เบิ่งแล้วนะครับเนาะ อ่าผู้ที่สงสัยครับ บ่แน่ใจว่าแต่ละพื้นที่แต่ละร้านอาจจะเฮ็ดบ่คือกันเนาะครับเนาะ ผู้ที่ฮู้ก็คอมเมนต์มา ใต้คลิปผมได้เลยนะครับเนาะ อันนี้ผมบ่ได้แชร์นะครับเนาะแค่มาถ่ายให้เบิ่งซื่อว่า ไอ้ที่ผมซื้อมามันไม่มีลวดนะครับเนาะแต่มันตัวนี้มันแตกครับ แต่ก็บ่แน่นะครับเนาะไอ้ตัวอื่นมันอาจจะมีลวด หรือเขาไม่ใส่หรือเขาใส่น้ำยาแข็งน้ำยาเอ่อกันรั่วกันซึมนะครับเนาะ หรือน้ำยาพิเศษทำให้ปูนแข็งนะครับเนาะไม่แตกง่าย นี่ครับ อิฐหินปูนมันมีเบิดด้วยครับนี่หินก็มีครับแต่ไม่มีลวดไม่มีเหล็กนะครับเนาะ นี่ครับ สุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องโปแลนด์พาเลาะนี่นะครับขอบคุณครับ